สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายนชานนท์ล้นเหลือ
ผมชื่อเด็กชายสนรินทร์ภูจันทึก
ผมชื่อเด็กชายธีรุทองเฮียงครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
โครงงานจากวัสดุเหลือใช้ในชุมชนหนึ่งวัตถุประสงค์ในของโครงงานหนึ่งใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สองหารายได้ให้ตนเองสามเพื่อศึกษาวิธีการทำว่าว
ประโยชน์ที่คาดประโยชน์ที่คาดจะได้รับหนึ่งเงินสองความรู้
อ่าระยะเวลา วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคม พศสองห้าหกเก้า
วิธีการดำเนินการหนึ่งนำไม้หาไม้ที่แห้งสองนำมาเหลาสามทำโครงว่าวสี่เอากระดาษมาติดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ